แอบพากย์มังงะ มาฟังเรื่องใหม่กันนะครับ เรื่อง สุดยอดปะป๋าเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุด อ่านได้ก่อนใครที่เพจ ขยันแปลตามอารมณ์นะครับ ติดตามกันได้แล้วนะครับ เพจนี้เขาแปลดีจริง ตอนที่ 1 <laughs> คุณพ่อดูสิคะ ว่าหนูยกได้สูงแค่ไหน ชิ คุณพ่อคะ เมื่อวานที่โรงเรียนหนูมีจัดประชุมผู้ปกครองด้วย ครูเขาถามหนูว่าทำไมคุณพ่อถึงไม่มา หนูเลยบอกว่าคุณพ่อเป็นวีรบุรุษและได้รับบาดเจ็บจึงขยับตัวไม่ได้ แต่คุณพ่อคะ คุณแม่โดนรังแกอีกแล้ว หนูเห็นแม่แอบร้องไห้คนเดียวตอนกลางคืนด้วย คุณพ่อจะตื่นขึ้นมาตอนไหนเหรอคะ <laughs> คุณพ่อจะสั่งสอนพวกคนเลวพวกนั้นใช่ไหมคะ ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ไอสัตว์ป่า แกมาร้องไห้แบบนี้อีกแล้วเหรอ ฉันไม่ใช่สัตว์ป่านะ ฮึ ฉันได้ยินมาว่า แม่ของเธอไปมีอะไรกับไอ้พิการนี่ข้างนอก จนมีเธอขึ้นมา และแบบนี้เธอจะไม่ใช่สัตว์ป่าได้ยังไง ฮึ โจเซียวฮู ไอ้เด็กน้อยนี่น่ารักมากเลย นี่นาย อย่ามาดูถูกคนพ่อคนแม่ของฉันนะ งั้นฉันจะตีนายให้ตายเลย เอ๊ะ ฮึ อย่างเธอนี่นะจะตีฉัน เอ้ย เจ็บแล้ว ทุย กล้าสบตาฉันเหรอ ฉันจะขี้ตาให้บอดเลย เจ็บ สัตว์ป่ายังไงก็เป็นสัตว์ป่าอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ งับนี่สัตว์ป่ากัดแม่งเลย เฮ้ยเสียวหู ไอสารแล้วรนหาที่ตายนักนะช่างอำมหิตจริงๆไอเด็กไม่มีการศึกษา แม่ครับผมเจ็บครับแม่ ทำไม กล้าทำหน้าแบบนั้นใส่ฉันเหรอ ไปขอโทษเสียวหูของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ไม่ปล่อยฉันนะ คุกเข่าลงซะ พระเอกตื่นแล้วอ่ะ เขาต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของหนูก่อนทำไมหนูต้องขอโทษด้วย ยังอีกไอ้หนูแกจะขอโทษไหม หนูไม่มีทาง พี่โดนตบผู้หญิงด้วยตบเด็กน้อยด้วยเร็วจริงๆ เธอจะขอโทษไหม หนู ไม่ขอโทษพวกคุณทุกคนเป็นคนแล้ว เวนเอ้ยวันนี้ฉันจะสั่งสอนบทเรียนไอสัตว์ป่าแทนที่ฉันเย่เอง ชึบ นี่พระเอกตื่นแล้ว แกกล้าแตะต้องลูกสาวของหลินเฟินอย่างฉันงั้นเหรอ นายหลินเฟิน ใครก็ตามที่มันกล้าแตะต้องลูกสาวของฉัน มันต้องตาย ต่อกันตอนที่2กันนะครับ ฮี หู ไอ้สารแล้วแกกล้าตีเขางั้นเหรอ ฉันจะแจ้งตำรวจแก เฮ้ยโดนพระเอกตบซะ พระเอกก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยตบผู้หญิงเนี่ย แต่ครับเป็นลูกเราโดนอย่างนี้เนาะก็ เหมือนกันแหละ ตบนี้สำหรับเธอโดยเฉพาะ ฉันจะจำไว้ว่าวันนี้พวกแกรังแกลูกสาวของฉัน แต่ฉันจะยังไว้ชีวิตพวกแกไว้ก่อน ครั้งหน้าพวกแกอย่าได้หวังว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีก สมัยพระเอกอยู่สงคราม สามารถจัดการกับทหารนับหมื่นไว้ด้วยตัวคนเดียว หลินเฟิงสมกับเป็นสุดยอด แต่วันนี้แกถูกกำหนดให้ตายด้วยน้ำมือของบุตรชายทั้ง7แห่งซีเมิง ฉันหลินเฟิงปกป้องที่นี่มา6 ปีแล้ว และคิดว่าเหรอ ว่าฉันจะโดนเด็กน้อยอย่างพวกแกฆ่านะ หลินเฟิง ฉันขอเคารพนายในฐานะลูกผู้ชายนะ เรื่องสงครามน่ะ ไม่ต้องพูดอะไรให้มากหรอก เชื่อ โดนพระเอก สอยเชื่อตายซะ หลินเฟิงตายซะเถอะ เชื่อ เพื่อ เป็นไปได้ยังไง ก็แกมันอ่อนแอเกินไปไง และแม้แต่คนนับหมื่นก็ไม่มีทางแตะต้องเทพสงครามอย่างฉันได้ พวกแกคิดจะทำอะไรกันนะ ชั่วโดนพระเอกซะตายหมด พวกแกนี่มันเหมือนสิ่งกีดขวางระหว่างทางกลับบ้านเลยแฮะ ศึกครั้งนี้ในที่สุดก็จบ ฉินเอ้ย ยังต้องได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูก ฉันมาล้มที่นี่ไม่ได้ คุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อ เอ๊ะ <laughs> ฉินเอ๋อ มาให้พ่อกอดหน่อยมา พวกแกขอโทษฉินเอ๋อ100 ครั้งซะ เอ๊ะ คุณพ่อ คุณพ่อจริงๆด้วย ถ้าขาดไปแม้แต่ครั้งเดียว ฉันจะฆ่าล้างพวกแกทั้งตระกูล จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม